สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามเย็นนะครับ อยู่กับส้มฉุน Fishing นะครับผม วันนี้ผมจะไปหาตีปลาช่อนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะ สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะมี เป็นเดี๋ยวผมจะเอา ใช้เป็นมังกรเน็กเจนนะครับผม ขนาด3 เซนนะครับ เบ็ดเบอร์1เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า วันนี้จะได้กี่ตัวนะ ช่วงเวลา5 โมงไปถึง6 โมงชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ออกจากบ้านไปเดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลยครับ ไปเลยครับผม บรรยากาศยามเย็นอ่างเก็บน้ำห้วยกระแท้ครับ อุ้ย โดนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยกระแทนะครับผม จังหวัดเพชรบูรณ์ โหสายใหญ่ครับตัวนี้ มีโลกว่า โอ้โห มังกร เน็กเจนนะครับ ตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่ประมาณ อีกประมาณ3 ปีโลนึงนะ2 ขีด <laughs> ขีดกว่า เอาปลา เอาถุงมาใส่ปลาหน่อยเร็ว นี่ครับผมไป เดี๋ยวไปเลาะตีกันอีกนะครับไป ปลาใส่ถุง